ไม่แอดเพื่อนไปหาช่วงนี้แนวทางคือเราคืองดแล้วนะครับเนาะคืองดแล้วไม่มีได้เห็นก็ของปลอมในลงมั่วไปหมดเอารูปขอโทษนะรูปพระเทพไปลงใส่เลขอะไรมั่วไม่ใช่นะครับของจริงไม่ได้ทำครับเราหน่อยนี้เรางดไปเลยนะครับเนาะตัวนี้หาถูกจุดเอาเองก็เนื้อส่วนวันนี้อาจารย์ก็หยิบ lottery เพราะพรุ่งนี้ ใช่ เขาออกวันที่2เนาะก็เลยจะหยิบส่วนตัวนะครับไม่ อาจารย์นี่ไม่รู้เลยว่าออกตัวไหนนะครับเนาะไม่แนะนำให้มาตามเด้ออันนี้หยิบให้ดูใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะไม่สนับสนุนให้เล่นแต่ก็ lottery ถูกกฎหมายเท่านั้นอันนี้ไม่ผิดนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้อาจารย์จะหยิบอายุพ่อแล้วก็หยิบธูปที่จุดตรงปู่องค์ดำให้หยิบให้ดูนะครับเนาะอันนี้ อาจารย์หยิบเองของอาจารย์เองนะครับเนาะเพราะว่าช่วยพี่ๆเขาด้วยพี่ๆเขามาขาย
อันนี้ซื้อจริงไม่ใช่คอนเทนต์
ไม่ใช่คอนเทนต์ครับไม่เคยใช้คอนเทนต์ครับเพราะว่าเหมือนหลายอยู่แต่ละงวดนะครับ ถามว่าคุ้มไหมช่วงนี้ถูก3ตัวหน้าก็คุ้มอยู่นะครับนะไม่ใช่คอนเทนต์แน่นอนครับเพราะว่าถ้าคอนเทนต์ต้องไม่เสียตังค์ แต่ว่าอันนี้คือเอาเงิน100เอาเงิน80 บาทแลกเงิน6 ล้านครับอันนี้ ก็ คิดว่าพรุ่งนี้ถ้าถูกก็ขอให้ถูก30 ล้านไปเลยนะครับเนาะถ้าถูก60 ล้าน10 ล้านแรกเอาเงินมาแจกครับ สาธุด้วยขอให้มีบุญนะครับว่าทุกขลาภเรื่องไล่ๆเจอมาเหมือนแล้วไม่ว่าจะยางรถระเบิด ไม่ว่าจะมีเรื่องมีราวหรือว่าไม่ว่าจะหม้อไฟที่สำนักระเบิดเราเจอแต่เรื่องร้ายๆเวลาผ่านมาที่30ราหูย้ายแล้ว นี่คืออาจารย์น็อตล่างท้องน่าจะกลับมานะครับแล้ว ก็จะหยิบอายุพ่อละกันเพราะว่าคิดถึงพ่อ นะครับขอให้พ่อคุ้มครองแล้วก็ปู่ละกันขอบารมีปู่เดี๋ยวเราไปดูว่าอาจารย์หยิบอะไรกันนะฮะนี้ของอาจารย์เองนะไม่ได้ให้มาตามนะครับหยิบให้ดูนะครับเนาะใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้มีอยู่1 2 3 4 5 6แผงนะครับ มีแต่คนขโมยพระครับยืนอยู่นี่ <laughs> คือ
ก็ผมปล้นครับปล้นเลย
ปล้นพระอาจารย์คืออาจารย์มีเหรียญสาลิกาลิ้นทองของหลวงปู่ศิลามีเนื้อทองแดงกับเนื้อฝาบาทอยู่ขี่รถมาตอนนี้เหลือเหรียญเดียวแล้วครับพี่น้อง
เสด็จ
ถือปล้นครับ เดี๋ยววันหน้า ต้องแอบมานะขนาดแอบมาคำๆเนี่ยครับเนาะ เดี๋ยวไปดูนะครับ เนี่ยก็จะเป็น ที่3ไผ่เหลือเนี่ยที่3
43หมด
แหม
เหลือแต่ 45กับ35
สามหมดเกลี้ยงทุกแผง
เดี๋ยวนะต้องเลือกแล้วครับ เดี๋ยว 43เหมือนล่ะพี่น้องอายุพอข่อย ถ้าได้จักใบอยู่ได้43
หมู่บ้านเพิ่นเอาหมดหมู่บ้าน
<laughs> ว่าโอ้ลูกศิษย์กับพ่อลูกศิษย์
มาว่านเอา
เหลือแต่34โอ้34มีตัวนี่ อันนี้ ซอยพุทธสีใบเอานี่ก็ได้นี่เอาอันนี้3 4 5เอา4 5อะไรแล้ว นี่3 4แล้วนี่3 4มีอีกว่า3 4
หมดแล้วชุดสุดท้าย
เนี่ยได้ชุดสุดท้ายพี่น้อง3 4 4 3เนี่ย แล้วก็ได้เลขผมอยู่ ใส่อีก
หมด
นี่ไง38นี่ก็ได้อยู่
38
เอานี่ครับอันนี้45อันนี้3 4 5อันนี้38อันนี้34 34 35เหลือ35แต่เอ่ยมี35บ่อยู่นี่ โอ้ย34โอ้อันนี้ซื้อง่ายครับ อันนี้จะไปนี่2บ่ อันนี้ซื้อง่าย
หายงวดแรก แห้งเลยอาจารย์แห้งเจ้ามือเลย
เอาอายุพี่น้อยให้ก็ได้นี่เอา นี่เอา35ยืนโอ้35เอาสุดใหญ่ซอยเอาเป็น10เนี่ยครับ35นะตัวเนี้ยนะครับ435นี่เขาเริ่มใหม่ อยากเลยจะ3 4ละหลายก็มูเนี่ย มีถูกปูบ่ไปมีถูกปูเนี่ย
ถูกเบิร์ดแล้วครับ
ถูกปู625มายังเลย
หมดแล้วค่ะ10 ใบเหมือนแบบ
ยังอยู่
มีแต่สุดท้ายครับอาจารย์
ไหน 625นะ
25ยังอยู่มันเรือ125
อ๋อ
นี่แต่2 หา3ตัวมา2ชุด
เฮียได้เนี่ย
ต้องหาตัวท้าย
เอา ผู้ใดมาลักของข่อยเนี่ย
มันเป็นอย่าง624แล้วมันเลยมันลดลงแต้มหนึ่ง
น้องพี่น้อง ได้1325ยังดีที่จริงอ่ะอยากได้625 624เอา38มาอันนี้ติดเก่า945เอาเป็น10นี่ไปเยก08นี่
อายุหลวงปู่ศิลาเลยครับอาจารย์
โอ้
8008ประมาณ79
เอา นี่นะครับพี่น้อง
เอาติดกัน
คือจริงๆ
สี่ใบ
4 ใบชุดหนึ่งใบมี4 ใบ
เอาใบที่ออกอะค่ะ
ใบมีเลขผม
เอารางวัลไหนก็ได้นี่อาศัยบารมีอาจารย์นะคะ
ไม่ได้เสนอแต่สี่หากับหา
เนี่ย เอา4 ใบเนาะ
สี่ใบค่ะ
ผมกับมาคือซ้ำ นี่นะครับเรื่องของพี่ วันนี้ก็ หยิบ lottery นะครับอันนี้อาจารย์ชอบเองเอาพี่น้องว่าเห็นตัวนี้ นะครับว่าเป็นอย่างเดี๋ยวพี่น้องยังมึงในคลิปบอกก็คือวันนี้หยิบ lottery ก็จะมี อาจารย์หาอายุพ่อ อันนี้ lottery ก็34เนาะอายุพ่อ43ปี34 35 45แล้วก็38ที่หยิบมานะครับที่หยิบ lottery อันนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรืออาจารย์หยิบ lottery ถูกกฎหมายของอาจารย์อาจารย์ซื้อใครใครก็ซื้ออยู่แล้ว lottery นะอันนี้นะครับก็หยิบ34 35 45แล้วก็3นะครับก็เป็นเลขใกล้เคียงกันเพราะว่าหาบางตัวไม่ได้ก็เอาใกล้เคียงส่วนธูปปู่หาไม่ได้เลยธูปปู่คือ625 625 925ก็ เมื่อกี้มันมีแต่25แต่ว่า625ตัวตรงไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรก็เอา25 26 25 26 65ในธูปตัดไปตัดมาก็ได้ก็หยิบอยู่นะครับพอได้นะครับก็ตรงไม่มีเท่าไหร่ก็ขอให้โชคดีขอให้เป็น เศรษฐีขอให้อาจารย์ถูกรางวัลที่1แล้วขอให้ FC สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ถูกรางวัลที่1แล้วก็หยิบให้พี่ๆ FC เขาพี่ๆ FC เขาได้ตัวเนี้ยได้38ไป พี่ๆ FC อันนี้พี่ขอให้หยิบให้นะครับอ่ะก็ขออวยพรให้ พรุ่งนี้ สุขมีโชคมีลาภทุกคนปังๆถูกรางวัลที่1เด้อนะครับเนาะก็ เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปหานะครับเนาะก็สนับสนุนถูกกฎหมายไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนครับอย่าไปเชื่อในโลกนี้อุปโลกกันนะครับถ้ารู้คนนั้นมันรวยไปแล้วนะครับเนาะอาจารย์นี่ก็ไม่รู้อาจารย์ก็หยิบชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับเนาะในเป๋าตังค์ก็ร้อยซื้อไว้หลายอยู่ดอก <laughs> นะครับเนาะกี่นาทีแล้วเนี่ย8แล้วเนาะโอเคก็ใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีพรุ่งนี้ขอให้โชคดีถูกรางวัลที่1กันทุกคนครับฝากกดไลค์กด แชร์ด้วยครับสวัสดีครับ